สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในช่องทาง YouTube กับรายการ Hardcore บอลเต็งนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มวิเคราะห์บอลกับเรา สามารถเข้าไปคลิกได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทางกลุ่มของเรามีกิจกรรมทายผลฟุตบอล ทีเด็ด วี ไอ พี จากเซียนบอลท่านอื่นๆ และบทวิเคราะห์วันต่อวันเลยนะครับผม ส่วนวันนี้จะมาวิเคราะห์ศึกบุนเดสลีการะหว่างโวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านพบกับไมนซ์นะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กกันก่อนนะครับ ผลงานยังคงย่ำแย่ไม่หยุดเลยอย่างนัดล่าสุดเป็นฝ่ายโดนถล่มมาเละเทะหนึ่งต่อหก แถมยังต้องเสียมาซองลาฟัวกองหลังตัวเก่งที่ได้รับอาการบาดเจ็บ จะทำการส่งแกแวงเอ็มบาบูลงทำหน้าที่แทน ส่วนอีกหนึ่งจุดที่คาดว่าจะเปลี่ยนจะเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับผม จะหันมาใช้เยโรมลุตซิยง ที่เกมล่าสุดลงมาเป็นตัวสำรองและโชว์ผลงานได้ดี ขณะที่ฝั่งเกมรุกจะมีสามแข้งทีเด็ดอย่างมัคคูเซ่โยนัสวินและลูคัสเมซามาดูความพร้อมฝั่งทีมเยือนไมนซ์นะครับ ผลงานแย่พอกันสี่นัดหลังไม่ชนะใครเลย อย่างไรก็ตามแมตช์นี้จะมีข่าวดีเพราะจะได้ตัวอารอนมาตินวิงแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง ขยับยองโบตุสขึ้นไปยืนในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์แบบเต็มตัว เพื่อคอยปั้นเกมรุกส่งไม้ต่อให้กับโยนาธานบูคาร์กและคาริมโอนิชิวี ร่วมกันล่าตะข่ายนะครับผม ทัศนะคู่นี้นะครับผม ฟอร์มทั้งสองทีมดูแย่พอกัน Head to Head เวลาเจอกันก็ค่อนข้างสูสีหนักไปทางเสมอนะครับ วันนี้เรทราคาเปิดมาที่โวล์ฟสบวร์กต่อปอปอ มองไปที่ฝั่งทีมเยือนดีกว่าครับผม บุกมาเสมอหรือพลิกชนะได้เลย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ